เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำสถานที่ฟาร์มเงินกันแบบสบายๆ ที่ไม่ค่อยจะมีใครมาฟาร์มกันนะครับ นั่นก็คือดัน Brasilis หรือดันปลานั่นเองนะครับ โดยวิธีที่จะเข้าดันนี้ได้นั้นต้องทำ quest เข้าก่อนนะครับ และก่อนที่จะเริ่ม quest ให้เพื่อนๆ warp มาที่เมืองอัลเบอร์ตามายังพิกัดนี้และคุยกับ NPC กะลาสีตัวนี้นะครับ โดยเขาจะให้เราจ่ายเงินเป็นจำนวน 10,000 เซนีนะครับ และเขาจะพาเรา warp ไปยังเมือง Brasilis นะครับ โดยเมื่อ warp มาถึงแล้ว ให้เดินตามทางมาจนถึงพิกัดนี้ เพื่อซื้อมะพร้าวจาก NPC ที่ชื่อ Fruit Gardener จำนวน 3 ลูก จริงๆ แล้ว quest นี้ใช้มะพร้าวเพียงแค่ลูกเดียวนะครับ แต่ซื้อเผื่อเอาไว้เผื่อ quest ไม่ผ่าน เราจะได้ไม่ต้องกลับมาซื้อใหม่อีกทีนะครับ ต่อมาให้ขึ้นมาด้านบนตรงกลางซ้ายของ map นะครับ และให้เข้าไปคุยกับมาเลนาเพื่อเริ่มต้น quest นะครับ ตรงนี้ให้เลือกว่าถามเรื่องซุบซิบ จากนั้นกดคุยไปยาวๆจนกว่าจะได้ quest มานะครับ เมื่อได้รับ quest มาแล้ว ให้เดินลงมาด้านล่างมายังพิกัดนี้และเดินเข้า warp ไป เมื่อเข้า warp มาแล้วให้เดินขึ้นมาทางซ้าย จะเจอกับ NPC Curator ให้คุยกับ NPC ตัวนี้ แล้วเขาจะขอมะพร้าวจากเราที่เราได้ซื้อมาช่วงแรกนะครับ แล้วเขาจะพาเรา warp เข้าไปในห้องน้ำ เมื่อเข้ามาแล้วเริ่มต้นให้คุยที่ประตู เลือกหมุนกุญแจ และใส่คำว่า Mother the door won't open และใส่เครื่องหมายตกใจด้วยนะครับ จากนั้นเลือกเปลี่ยนกุญแจ และใส่เลข 7 ไปนะครับ ต่อมาให้กดคุยกับชักโครก เลือกใช้ห้องน้ำ แล้วใส่คำว่า Mother the water is flooding ตามด้วยเครื่องหมายตกใจนะครับ จากนั้นเขาจะถามว่าเราควรล้างกี่ครั้ง ให้ตอบว่า 3 ครั้งครับ ต่อมาให้เดินไปคุยกับก๊อกน้ำนะครับ แล้วเลือกตรวจสอบมัน จากนั้นให้ใส่คำว่า Mother the drought has started และตามด้วยเครื่องหมายตกใจด้านหลังด้วยนะครับ เลือกเปิดน้ำ แล้วเขาจะถามว่าฉันควรเปิดน้ำกี่ครั้ง ให้ตอบว่า 1 ครั้งนะครับ ต่อมาให้คุยกับพรมนะครับ เลือกตรวจสอบมัน และให้ใส่คำว่า Mother where are my friends ตามด้วยเครื่องหมายคำถามนะครับ เลือกเขย่าพรม แล้วเขาจะถามว่าฉันควรขย่มพรมกี่ครั้ง ให้ตอบว่า 7 ครั้ง ต่อมาให้เดินไปคุยที่กระจก แล้วเขาจะให้ใส่คำว่า Where are your mom ตามด้วยเครื่องหมายคำถามนะครับ ก็จะมีผีโผล่มาข้างหลังเรานะครับ จากนั้นให้เลือกถอดผ้าปิดตาออก แล้วเราจะถูกว้ามาที่ท่อ ให้เราเดินไปจนสุดทางท่อ และกดคุยกับท่อ ก็จะเป็นอันเข้าดันได้แล้วนะครับ สำหรับใครที่ไม่ได้ว้ามาที่ท่อ แสดงว่า quest ไม่สำเร็จนะครับ ต้องกลับไปทำใหม่อีกครั้งนะครับ โดยต้องมี HP เต็มหลอดด้วยนะครับ โดยเป้าหมายในการฟาร์มครั้งนี้ก็จะเป็นเจ้าเงือกเขียวนะครับ ซึ่งมีขยะราคาแพงอยู่ 2 ชิ้น นั่นก็คือกระจกและดอกกุหลาบนะครับ เดี๋ยวผมจะฟาร์มสักครึ่งชั่วโมง แล้วเอาขยะมาขายให้ดูกันนะครับ เอาละครับ ผมก็ฟาร์มมาถึงครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ มาดูดีกว่าว่าผมจะขายได้เท่าไหร่นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปทำ quest ลงดัน Brasilis จุดฟาร์มเงินชั้นดีที่น้อยคนจะมาฟาร์มกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด Like กด Shere กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ